ไม่ถึงอ่ะกลับกลับกลับ
หนอนเฮ้ยเวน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 หลุดแล้วเวนหลุดแล้ว โอเคสวย มีดิโอ โดนกูไอสัตว์
สวย
หลายหลาย
ไม่เอานะเฟิร์สไม่เอานะ
ลาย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 
ระวังกลางกลาง
ไอไอไอนั่นมาแย่แล้วเฟิร์ส
ถอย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  โอ้โน โอ้โห super save
ออกออกออก ออกออกออก อย่าตายเยอะกว่านี้ <laughs> แย่แล้วโดนสุยขุยซะแล้วเกต เกตวิ่งมา
ลาก่อน
เกต
โอ้
สวยสวยต่อได้เกต
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ชิต
เอ๊ะ กดมาแล้วกดช่วยแล้วกดช่วยโอ้ ดีด้วย
ตอนไม่ทำ damage
ไม่
ช่วยมังกรแล้วช่วยมังกรแล้วช่วยมังกรแล้ว
ไอเคียวเนี่ย
เกลไม่มีแฟดเกลไม่มีแฟด
หลุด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 เกี่ยวหลุดแล้ว
ผมมาหลุด
เอ้า
เอาเฮียแล้ว
โอ๊ต
ได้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 
โอ้โห
ฉีดไปอูฉีดไป <laughs> ฉีดไป
กูฉีดโดนแล้วไง
กำลังไปกำลังไป
ฉีดโดนแล้วไง
สู้
เอาเฮียเอาเหรอ ว้า อุ้ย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 
พี่นึกว่าตอนแรกจะมาลงเกลมาก่อน
มึงโกงตูดหากูเหรอไอ้สัตว์เมื่อกี้มึง
เว้ยนี่ไงผี
เฮียเดือดสัตว์อืม
ต่อยไม่เคยโดนเลยท่าหนึ่งเนี่ย
อืม อืม เอ้ยอย่าบูลลี่
นี่ไง
อย่าบูลลี่ วันนี้กูโดนบูลลี่
เนี่ย
ไอ้เหี้ยบอกว่านะ
โอ้
ปืมปืมปืม เคลเคลเคลเอาเคลก่อนเอาเคลก่อนเอาเคลก่อน
เลย ผล
สวนเคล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 
ขึ้นไปหมดแล้วนะ
โอ้โหเยี่ยม
เกลไม่มีอันตินะ
โอเค สวยสวยสวยไม่มีเคลโอเคงาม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 ไอ้เหี้ยนั่นโอ้โอ
โอ้โห
โอ้
สวยมาก
ไอ้โดน
ไม่โดนเหรอ
กลับบ้านแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอาไง
ได้อ่ะ
เดี๋ยวกูเอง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 
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น ได้โอ๊ต ไปเลย
โอ้โหไม่ได้
เจ็ดเท่
โอ้โหอันติมันอีกแล้ว
นะ
ตีแล้วด้วย
ปล่อยอย่างงี้
พี่ได้พอร์ตเลยปะ
ได้ครับออกออกออก
ไม่สวยโอ๊ต
เฮ้ย
ออกออกออกไอ้เหี้ยออก โอ้คอนเดมขึ้นมาตายสัตว์
สวย
เออเคลียร์เคลียร์เข้าไปเคลียร์เลยมันหายหมดแล้ว
ก็คอร์สอยู่เนี่ย
ก็ตรงนี้
ปื้มระวังมันไปปิดหลังปื้มนะ
แยกแล้วมันแยกละ
อืม
โอ๊ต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 
ออกอยู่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 
ไปไปถ้ามันเปิดก็เข้าเข้าเลยเข้าเลย
สวยไอ้ที่นี่แหละไอ้ตัวปวดเลยสัตว์
ไม่โดน
ต่อไหม
ไปเลยทั้งวัน
ต่อต่อเวนเวนเวนหลงอยู่เนี่ยไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้
โอ๊ตโอ๊ตโอ้โห
ก็คอร์สแฟด
เคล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 โอเควันตีอีกไอ้เหี้ย
ล็อกเส้นแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไม่ได้ว่ะ
เอาไปดักได้นะ
เฮ้ยอยู่นี่ โอ้โหมึง
โอเค โอเคโอเคโอเค ลุยเบิร์ด อื้อหืออื้อหืออะไรไม่รู้เอาเฮ้ยเลยเลยเลย
ตายไอ้เหี้ยระวัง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 
มาแล้วผมมาแล้วบวกได้ป่าอยู่ล่างเพื่อนว่าไง
เอาไง
โอ๊ตสวย
ลุยลุยเอาไหมเอาไหม
อุ้ยสวย
ป่าอยู่ล่างป่าอยู่ล่าง
สวยบาลอนบาลอนบาลอนบา
มาดิ
รอมารอรอเลย
ลอนบาลอน บาลอนบาลอนบาลอนอยู่ล่างหมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ปื้มไอ้ปื้มไป
สวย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 ดีดีทำดีนุ่ม
เฮ้ย
เฟิร์สเฟิร์สถอย
โอ้ได้ปะ
ดวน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 
เออที่เหลือที่เหลือเกิดไม่ได้ก็ปล่อยนะ
มาละ
โอ้
ออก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 
เอา
ยเหี้ย
ออกออกเลยออกเลยออกเลยออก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 ที่เหลี่ยมมาหามังกรเลย
ปล่อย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  ไอ้มาหามังกร
ออกไหม
วิ
โอ้ย่
ง
เฮ้ย
เคล
นายแม่งเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยทีเดียวนิดเดียวถึงเคล
ระวังระวังมาหามังกร
ได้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 
เอ้สวย
เลือดแป๊บ
ถ้าใครไม่ไหวถอนก่อนก็ได้
ไอ้เหี้ยนิดเดียว
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตตายนะโอ๊ต
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เวนด้านหลังนะเวนด้านหลังนะ
โอเคสวย
เวนด้านหลังนะ
เป็นไม่มีอันตินะเป็น
กูมี ulti กูมี
ออมเมนออม
นี่อันติ
ulti กูมี ulti กูมี
เมนออม
ulti กูมีกูมีกูมี จี เอ กูมี จี เอ เออไอ้เหี้ยไปไอ้สัสกูมี
เออ
จี เอ กูไม่สน
โอ้ยชนะ ประเด็นทางบ้านไม่มีสบายเลยพวกกู
ออกมา
อุ้ย
มึงหยุด
เฮ้ยใส่รอยอูก่อน
โอ้ระวังไม่อ้า
เฮ้ยใส่รอยใส่รอย ถอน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 
ไปกัน
ให้ผมทำอะไร
ทันไหมอ่ะทันไหมอ่ะ
ไม่ไหวก็ปล่อยก็เข้าไม่ไหวก็ปล่อยนะ
เฮ้ยมันสมัยโอ๊ตไปแล้วนะเออ
เออนี่ไงเฮียเจอกูไอ้สัตว์ยัดแม่ เจอเพื่อนกูด้วยนี่มึง
ดุ้ง
รถถัง
เร็ว เร็ว ไอฉากจบมันเป็นอย่างนี้ได้วะ